น บางรุ่นใช้แปดบางรุ่นใช้เก้าอันนี้จะใช้เท่าไหร่ลองวัดดูนะครับเปิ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 บเบอร์เก้านะครับ
เบอร์เก้า
ทำไมต้องใช้ประแจแหวนเพราะไอเนี่ยมันเข้าไปปุ๊บมันไปสวัสดีกับขอบข้างมันก็เลยต้องซื้อประแจแหวน
ติด
นะในการที่บอกว่าตั้งตรงตรงตรงนะจากนั้นคลายออก คลายน็อตล็อกออกนะครับใช้เครื่องมือผลักตักนะครับ นะจะเห็นได้ว่า ถ้าพวกเรา ไม่รู้เรื่องนี้ ในการตั้งวาล์วแนะนำอย่างนี้ feeler กับ filling เทคนิคขั้นปรมาจารย์ขั้นตักหมอหรือว่า พูดง่ายๆว่าใช้สีบะหมี่เกี๊ยวนะหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ
ครับแล้ว
คลายน็อต
มันมีเครื่องมือพิเศษไหมครับ
เครื่องมือพิเศษ
สำหรับตั้งวาล์ว
สำหรับตั้งวาล์ว ที่ไม่ได้ใช้ feeler ใช่ไหมฮะ เอ่อก็เครื่องมือพิเศษส่วนใหญ่ๆนะครับเขาก็ทำใบนี้ให้มันบางลง ให้ปลายมันแหลม
ครับ
นะโดยการตัดใบให้มันแหลมแล้วก็งอ ในการเสียบให้มันง่ายขึ้นนะใครจะไปทำก็ทำกูไม่ทำนะ เครื่องมือเข้ามาดีๆนะกูไม่ทำอ่ะการวาล์วยันก็คือ ขันให้มันยันเลย นะสนุกละงานนี้มึงไง นะคำว่าวาล์วยันนะครับเขาอยากรู้ว่าวาล์วยันเป็นยังไงนะฮะ เอ่อ ขอครีมนิดนึงได้ไหมครีมอยู่ข้างนอกไอ้พวก ไอ้ครีมครีมทานังทาหน้าอะไรเงี้ยมีไหม
กิมบางยา
เออครีมครีมปากแหลมอะอยู่ข้างนอกอะนะ ขอบคุณในคำถามที่ทำให้คุณเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีก จริงๆไม่อยากสอนแล้วนะมันมีคนคนเดียวที่ทำให้ต้องเหนื่อย
วันนี้แล้ว
นะ หาเรื่องจริงๆอุตส่าห์พาไปน้ำมันน้ำมันพลาย
ไม่ใช่
จะซักก้อน
ไม่ฟัง
จะซักก้อน
จะฟังแต่เรื่องวิชาการเอาความรู้ไปทำไมเดี๋ยวก็ทับตัวตายหรอก
ไม่ครับเดี๋ยวถ้าชอบฟังยิ่ง
นะ แต่สับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูทำให้วาวมันยันนะพวกเราถามว่าวาวยันมันจะเป็นยังไงเหรออาจารย์
หรือว่าจบแล้วจะไปเปิดร้านส้มตำไหมครับ
เฮ้ยอย่าไปส่งเสริมเพื่อนขนาดนั้นนะโอเคฮะ ยันนิดหน่อยนะครับเอายันเหมือนจริงๆนั่นแหละ นะ จากการล็อกพอสังเขปพออยู่นะครับ อ่ะเสร็จเสร็จสับปุ๊บคราวนี้ เธอเธอใส่หัวเทียน ฝั่งโน้นใส่หัวเทียน
เซเว่นเดียว
นะครับ เออใส่หัวเทียนนะครับ เออเออใช่ เราเราจะต้องถามครูบาอาจารย์ที่ระยะเวลาสั้นๆเนี่ยจะทำยังไงให้อาจารย์แม่งเหนื่อยที่สุด ให้สมน้ำหน้าเวลาปกติสอนสี่สิบชั่วโมงแล้วมาสอนสามชั่วโมงเหนื่อยว่ะนะเครียดมากเพราะอะไรมันมันบีบเนี่ย บีบหัวใจมากเลยใส่ยังอะพ่อมึงเร็วๆใส่แล้วขัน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 
รีบรีบ
ขันพ่ออยู่พ่อ
รีบครับ
เออ เออเฮ้ยจริงๆหรือเปล่าขันยัง มันไม่เห็นได้ยินเสียง เอาขันนี่
โดมมาไม่กันมา
เออขัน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 
เลยนี่ดูดา
เออ
บอกมันไม่นี่
เออขันพออยู่พอนะไม่ต้องเอาเกลียวขาดนะทุกคน
อ๋อก่อนนอนเล่า
ตึ๊กพอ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 โอเคใส่ใส่ใส่อ่ะต่อไปเกียร์สามปุ๊บตอนนี้เกียร์สามเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เกียร์สามเหมือนกันหมุนเลยนะหมุนล้อไป อ่ะ คนนั้นอ่ะฝั่งโน้นอ่ะเอามือกดคันสตาร์ทสี เดี๋ยวคาเกียร์อยู่เอาเกียร์ออกก่อน อันนี้วาล์วยันครับเหยียบคันสตาร์ทนะ
จริง
วาล์วยัน
ก็คือมันจะคันสตาร์ทมันจะมาสุดเลยครับ คือมันมันไม่ทำให้นอนแล้วพอยัง มันจะแข็ง
ช้าๆนะมือมือมือกดก่อน ชึบไปเรื่อยๆเออเออ เออเออ
อ่าเสียงยัน มันมาถึงนี้
อ่ะพอเอาถอดเทียนออก
มันไม่มีแรง
อ่ะ
ออกลมหมดแล้ว ลงล้าง
เรื่องหาวาวยันคือมันรัว อืม
รัวยัน
วาวยันมันรัว มันไม่มีเลยนะ
อ่ะเสร็จสับปุ๊บลองมือหมุนแล้วนิ้วโป้งอัดนะครับ ใส่เกียร์นะฮะหนึ่ง
รัวการแรง รัวการแรงก็วาวกัน
สอง สาม
วาวยันคือวาวกัน
นะ กำลังอัดเนี่ยมันจะเหลือน้อยลงนะครับ นะเอามืออุด ใครใครถามเมื่อกี้วาล์วยันแล้วเป็นยังไงเอานิ้วไปอุดปะ เอานิ้วไปอุดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วครับ
อุดแล้วใช่ไหมเอาอุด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 
ไม่อาจจะ จับเอาเพียงนี้ มันจะบอกว่าเดียว
เป็นไงเป็นไง
ปล่อยเอากัน
กำลังอัดเหลือ น้อยลง
นิดเดียวไฟสว่าง
กับ
เพราะฉะนั้นถ้ารถวาล์วรั่วเนี่ย พอเราติดเครื่องแล้วเนี่ยปัญหาที่ตามมาถ้ามันติดได้นะ ปัญหาที่ตามมาคือมันไม่มีแรงเลย